สวัสดีค่ะ นี่คือเห็ด Beef Steak หรือว่าเห็ดลิ้นวัวนะคะ เขาตั้งชื่อตามลักษณะของเห็ด เพราะว่าเวลาหั่นเห็ดชนิดนี้แล้วค่ะ มันจะเหมือนกับหั่นเนื้อย่าง แล้วก็ยังไปเหมือนกับลิ้นวัวที่เขาย่างแล้วหั่น ไปเห็นในวิดีโอหนึ่งที่คนเขาเอาลิ้นวัวมาย่างแล้วหั่น มันจะมีลักษณะเหมือนกับหั่นเห็ด เห็ดนี้เลยค่ะ เข้าใจตั้ง นี่มาเจอดอกนี้นี่ ดอกนี้ยังเล็กอยู่ ก็ปล่อยเอาไว้จะดูว่าเขาโตสุดน่ะ จะมีลักษณะยังไง พอจับดูจะนิ่มๆค่ะ ยิ่งดอกแรกที่เห็นนะคะ นิ่มมากๆเลย ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเห็ด Beef Steak นึกว่าเป็น เป็นเห็ดหลินจือ ออกเสียง Beef Steak ไม่ชัดเลยค่ะ สีชมพู พอต่อมาเห็ดดอกเนี้ยก็โต เนี่ยค่ะ สีก็ยังเป็นสีชมพูอยู่ โตขึ้นมานิดนึงแล้วต่อมาสีก็จะจางลง ใต้ดอกไม่มีกลีบนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเจอ Beef Steak เนี่ยหลายดอก แต่ว่าวิดีโอหายค่ะ หายไปหมด เนี่ยดูลักษณะสิเหมือนเนื้อเลย นี่คือโตสุดแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ตัดค่ะ ดอกนี้ไม่ตัด พอมาดูอีกวันต่อมามาดูมีคนตัดไปค่ะ เพราะว่าจากที่ดูในวิดีโอของฝรั่ง พวกคนฝรั่งเนี่ยชอบกินเห็ดพวกนี้นะคะ และต่อมาก็มาเจอดอกเนี้ย เป็นดอกที่โตที่สุดในบรรดาเห็ดเนื้อย่างที่เจอมาค่ะ ส่วนดอกนี้เป็นอีกดอกหนึ่งที่เกิดอยู่ที่ตอไม้นั้นนะคะ พออากาศแห้งดูสิ เห็ด <laughs> เปลี่ยนเป็นสีนี้เลย เนี่ยค่ะ เป็นดอกแรกที่ตัด เพราะว่าอยากจะชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง พอหั่นแล้วเหมือนกับเนื้อเลย เป็นคนที่ไม่กินเนื้อนะคะ หั่นแล้วลองเอาไป ลองเอาไปทอด กินไม่ลง กินไม่ลงจริงๆ ดอกนี้เป็นเห็ดเนื้อย่างที่สวยค่ะ ดอกโตแล้วก็สวย หั่นเป็นชิ้นๆนะเหมือนเนื้อวัวเลย เหมือนมากๆ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก Subscribe ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ